สวัสดีครับ ทิมนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับผมที่ Honda นะครับสาขาพัฒนาการนะครับผมอยู่ปากซอย สามสิบ นะครับ วันนี้นะครับทีมจะมาแนะนำกับ รถดีๆนะครับผมเป็น Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับปี สองพันสิบหก ทีเด็ดนะครับผมอยู่ที่เลขไมล์สำหรับคันนี้นะครับผมเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับราคานะครับผมของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ได้ตัวเทอร์โบไปด้วยนะตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับและเดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยดีกว่าครับ ครับก็เดี๋ยวทีมก็จะพาชมกับ Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ภายนอกนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมแม็กเป็นสี two-tone นะครับมีคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อม เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ นี่เป็นตัวเทอร์โบนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพาไปชมกันส่วนภายในกันต่อเลยครับ มาชมในส่วนของภายในของ Civic คันนี้กันเลยนะครับผมภายในนะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ อ่าก็จะมีแถบตรงกลางเป็นดำอีกลายหนึ่งให้ด้วยนะครับผมก็ออกแนวสปอร์ตหน่อยนะครับผมสำหรับ Civic คันนี้นะฮะ หนังอยู่ในสภาพดีหมดเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเรือนไมล์กันต่อเลยดีกว่าครับ ก็มาชมในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราสตาร์ทรถไปพร้อมๆกันนะครับผม กับคันนี้นะครับทีเด็ดอยู่ที่เลขไมล์นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะแต่ว่าเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับ นี่ให้ดูที่แผงพวงมาลัยนะครับผมก็จะมี multifunction ให้นะครับผมแล้วก็มี Cruise Control ให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ Adaptive Cruise Control นะครับผม ปุ่มเพื่อลดเสียงก็สามารถสไลด์ขึ้นลงได้หรือว่ากดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ มีหน้าจอกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์แล้วด้วยเนาะที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ เซ็นเซอร์มีปรับสามมุมมองได้นะครับ มีระบบเบรกโฮนะครับ Econ Mode แล้วก็เบรกไฟฟ้าให้นะครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับกับการใช้งานในเมืองนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ แล้วก็มาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับกับ Civic หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้นะครับผม ก็บอกเลยนะครับผมรถทุกคันของเรานะครับการันตีไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับรถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อทั้ง ไลน์ และก็โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปเรื่องตัวรถและราคารถกันเลยครับ ครับผมก็หลังจากพาชมคันนี้กันรอบๆคันกันแล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงสรุปรุ่นรถราคารถกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมคันนี้นะครับผมจะเป็น Civic หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ของเขานะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมเบอร์โทรติดต่อของเราจะอยู่ด้านล่างให้แล้วนะครับก็สามารถติดต่อทีมเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าสามารถเดินทางมาที่โชว์รูมของเราได้นะครับผมเอ่อเป็นซัมมิทนะฮะ Honda สาขาพัฒนาการนะครับอยู่ปากซอย สามสิบ นะครับก็เดินทางเข้ามาง่ายๆเลยเวลาวิ่งมาเส้นพัฒนาการยาวๆนะครับ เห็น นะฮะใหญ่ๆเลยโชว์รูมของเราแล้วเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวทีมต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ